สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ จะมาแนะนำรถเข้าใหม่เป็นคันนี้เลย Honda City นะคะ เป็นเครื่อง 1.5 ตัว SV นะคะสำหรับตัวรถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นรถที่เข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างเลยนะ บอกเลยว่าบอดี้ตัวรถนะคะ เดิมๆเลย ตัวรถคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายที่ 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง 70,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ รอบคันของตัวรถคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ในส่วนตัวไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอก ติดตั้งมาเรียบร้อยเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ โครเมียม 2 เส้นโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ทะเบียน 6กไก่นหนู 3970 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย บอกเลยว่าตัวรถคันนี้น่าใช้งานมากเพราะว่าราคาเขาถูกด้วยนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนตัวแม็กเป็นแม็ก two-tone หัวน็อต4รูแบบนี้เลยนะคะ บอดี้ตัวรถนะคะ โครงสร้างด้านในนะ นี่ เดิมๆเลย มีในส่วนตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้สามารถปลดล็อกและก็ล็อกรถด้านนอกของตัวรถได้เลยนะคะ การควบคุมนะคะ จะใช้เป็นตัวรีโมทเลย โลโก้ที่ กระจกนะคะ มีโลโก้ Honda เดิมๆเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มานะ บอดี้เขาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะ สปอยเลอร์ติดมาให้เรียบร้อย ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ติดตั้งมาเรียบร้อยเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ City แล้วก็ Honda แล้วก็ iVTEC นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ RS สลักไว้ด้านหลังเรียบร้อยเลย บอกก่อนว่าตัวรถคันนี้ทำท่อมานะ ต้องให้ลูกค้าได้เห็นก่อนนะ ทำท่อมีเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะคะ สเกิร์ตด้านหลังก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อย บอกเลยว่าคันนี้ชุดแต่งรอบคันนะคะ ลูกค้าขาสภาพสวยๆเดิมๆเลย พามาชมภายในกันนะคะ บอกก่อนว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ บอดี้ด้านในก็เลย เดิมหมดเลยนะคะ คันนี้นะคะได้กระจกออโต้คนขับนะคะ มีในส่วนของตัวกระจก แล้วก็ได้ในส่วนของที่จับนะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้เลย กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะ มาพร้อมพวงมาลัยฟังก์ชัน 2 ฝั่ง บอดี้ด้านในคันนี้บอกเลยว่าตัวรถเดิมๆนะ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองในส่วนของตัวสตาร์ทรถคันนี้ให้ลูกค้าชมกันนะคะ การควบคุมของคันนี้นะคะ จะเป็นตัว Engine Start นะ นี่เลย เลขไมล์เพียง 71,390 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวจอนะคะ แล้วก็เป็นแอร์ปรับออโต้เรียบร้อยเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะคะ นี่บอดี้ด้านในเดิมๆนะคะ มาพร้อม book service นะ คู่มืออยู่ครบนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวเบาะหนังสีดำตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้เลย พื้นที่ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้งานกว้างขวางนะคะ เพราะว่าบอดี้เขาเดิมๆ และที่สำคัญสภาพตัวรถภายในแล้วก็ภายนอกกริบมากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของคันนี้กันเลยค่ะ
พาลูกค้ามาชมห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ห้องเครื่องเป็นเครื่อง 1.5 นะคะ Honda iVTEC แบบนี้เลยนะคะบอดี้ด้านในตัวนี้นะ เดี๋ยวทำความสะอาดห้องเครื่องให้รับรองว่าใหม่กริบแน่นอน แต่ว่าให้ลูกค้าดูโครงสร้างตัวรถก่อนนะคะ ว่าหัวน็อตเดิมๆไม่เคยถอดนะคะ ไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับเลย มาพร้อมแผ่นกันความร้อนนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่หัวน็อตเดิมไม่เคยถอดนะ โครงสร้างบอดี้ตัวรถนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆถึงแม้ว่าตัวรถจะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ รับรองว่าเดี๋ยวเก็บงานมาล้างมานะคะ รับรองว่าคันนี้ใหม่กริบแน่นอนนะคะ โครงสร้างบอดี้เขาเดิมๆหมดเลย ก่อนเข้ามาถึงเพชรยนต์นะคะ ตัวนี้ก็ให้ลูกค้าได้เห็นก่อนใครเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องเราดูแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังของคันนี้พามาชมนะคะ
กันเลย
พื้นที่การเก็บสัมภาระด้านหลังของคันนี้เลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้มีผ้ายางปูมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ บอกเลยว่าใส่กระเป๋าเดินทางได้3ใบถึง4ใบใหญ่ๆเลย ที่สำคัญตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะบอดี้ทุกอย่างเขาก็เลยเดิมๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยมีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้ด้านหลังเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะคะ ต้องรีบเลยนะ เพราะว่าตัวรถคันนี้นะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้น รับรองว่าเก็บงานมานะคะ ตัวรถคันนี้นะ โครงสร้างของตัวรถคันนี้นะคะ เดิมๆเลย เดี๋ยวมาเปิดตรงนี้ให้ลูกค้าชมกัน สำหรับตัวรถคันนี้มียางอะไหล่นะคะ คู่มือติดตั้งมาให้แล้วก็แม่แรงนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ ห้องเครื่องด้านหลังนะคะ ไม่ใช่ห้องเครื่องนะคะ ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะ บอกเลยว่าใหม่กริบจริง ๆนะคะ ไม่มีสาดสีมาแน่นอน แล้วก็ไม่มีพ่นเก็บสีด้วย ให้ลูกค้าได้มั่นใจกับตัวรถเลยนะคะว่าบอดี้เขาเดิมๆนี่ สำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจออกรถคันนี้นะคะ รีบติดต่อมานะ เดี๋ยวเก็บงานมารับรองว่าคันนี้ใหม่กริบแน่นอนนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ